พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม ดับความคิดฟุ้งซ่านได้ จึงสงบแนบพุทธะ เหล่าธรรมชน มนุษย์จำนวนมาก ถูกความเขลาครอบงำแล้ว หลงเข้าใจว่า ความคิดคือปัญญาอันชาญฉลาด บ้างอาการหนัก เห็นว่าความคิดคือตน ตนคือความคิด แท้จริงแล้ว ความคิดคือความโง่ ที่คิดก็เพราะไม่รู้ เพราะไม่รู้ จิตจึงดิ้นรนที่จะรู้ บีบใจให้นึก ปั่นสมองให้คิดซ่านไป แต่คิดจนสุดจินตนาการ ก็ไม่อาจรู้สิ่งต่างๆแม่นยำตรงจริงได้ ลองทำสถิติดูทีหรือว่า ที่คิดทั้งหมดในวันหนึ่งนั้นมีกี่เรื่อง และกี่เรื่องที่คิดแล้วตรงความจริง ที่คิดตรงจริงนั้น กี่เรื่องที่แทงตลอดสุดสัจจะ ที่คิดสุดสัจจะ กี่เรื่องที่เป็นประโยชน์ พาชีวิตจิตใจให้สูงส่งขึ้นได้จริง หากประเมินอย่างเที่ยงตรง ย่อมพบว่า แม้จะคิดเก่งแค่ไหน ความคิดก็ไม่พาทะลุตลอดความเป็นจริงได้ ได้แค่ไต่ไปตามข้อมูลที่ตนรู้เท่านั้น และพาวนเวียนอยู่ในความทรงจำ อารมณ์ ความอยากความไม่อยากเท่านั้น ด้วยเหตุที่ความคิดเกิดจากความไม่รู้ ความคิดจึงเป็นลูกของอวิชชา ไม่อาจทำให้รู้จริงแจ่มแจ้งแทงตลอดได้ แถมผลิตอารมณ์และความหลงผิดมากมาย หากยังแบกความคิดอยู่ ก็คือคนบ้าความคิด แต่หากคิดไม่เป็นเลย ก็จะกลายเป็นคนมักง่าย ไร้สามัญสำนึก เพราะเรื่องสามัญจำนวนมาก สามารถเข้าใจได้ด้วยการคิดพิจารณา ดังนั้น ต้องรู้จักคิดในสิ่งที่ควรคิดเมื่อควรคิด และต้องหยุดคิดเมื่อไม่ควรคิด ในสิ่งที่ไม่คุ้มค่าควรคิดจริง การดับความคิดนั้น ให้แยกองค์ประกอบความคิดทั้งหมดออกจากกัน คือ ความทรงจำ ความอยาก ความไม่อยาก ความรู้สึก อารมณ์ และตน สิ่งใดที่ดับได้ ดับเลย สิ่งใดที่ดับไม่ได้ พึงแยกส่วนไว้ ไม่ให้มันปรุงประกอบกัน แล้วทรงสติไว้ในความว่าง ทำจิตให้เต็มเสมอ จิตที่เต็มตั้งมั่น จะไม่ไหลตามความคิด เมื่อจิตเต็มดีแล้ว อยากรู้สิ่งใด ก็น้อมใจดู ก็จะเห็นได้โดยไม่ต้องคิดให้เหนื่อย เมื่อยสมองจนหัวร้อนเลย และที่สำคัญ สิ่งที่เห็นในสมาธิญาณนั้น จะทะลุสุดสัจจะ ณผลสุดท้ายที่ความคิดไปไม่ถึงเลย